คะเป็นผู้ที่พูด4ท่านแรก ซึ่งบทนี้ต้องการให้ผู้พูดเนี่ยใช้ท่าทางเพื่อเพิ่มมิติในการพูด ท่าทางที่ใช้เพื่อขยายความบอกขนาดจำนวน เพิ่มน้ำหนักแสดงการเปรียบเทียบหรือความแตกต่าง ถ้าหากเราเลือกเรื่องที่เป็นรูปธรรมจะสามารถเห็นภาพแล้วก็ใช้ท่าทางได้มากขึ้น ผู้วิจารณ์รายบุคคลขอเรียนเชิญคุณวิรินทร์สิริโดมมงคล และผู้พูดให้ชื่อเรื่องว่าเหนือกว่าปาฏิหาริย์โดยคุณอัคเดชอยู่แท้กุลขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านประธานนมัสการพระคุณเจ้า ท่านสมาชิก และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านณที่นี้มีใครเป็นแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหมครับ ครับ แล้วเคยได้ยินคำว่าพลิกนรกเดินไปคว้าแชมป์แบบดราม่าสุดๆไหมครับ ผมเองยังจำได้ ดีในบรรยากาศของค่ำคืนนั้นนะครับ แม้เวลาจะผ่านมา 20 ปีกว่าๆเป็น เกมชิงแชมป์ยุโรปในความทรงจำนะครับในวัยที่ยังเป็นหนุ่ม ฉกรรจ์ ครับเป็นแมตช์ชิงชนะเลิศปี 1999 ระหว่างทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเสือใต้เบอร์ลินณสนามคัมป์นูของประเทศสเปนนะครับวันที่ 26 พฤษภาคม 1999 ทั้งสองทีมนะครับ เป็นทีมที่ดัง ในส่วนของยุโรป ก่อนเริ่มเกมก็มีตัวบาดเจ็บติดโทษแบน ทั้งทีมแมนยูแล้วก็บาเยิร์น ส่วนแมนยูถึงมีจะ ติดโทษแบนก็ยังมีตัวชูโรงอย่างเช่น ปีเตอร์ชไมเคิล เบ็คแฮม ไรอันกิกนะครับส่วนเสือใต้ก็มีโอลิเวอร์คาร์น โรธามาติอุสแล้วก็บาสเลอร์ เมื่อกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกม เพียง6 นาทีจอห์นเซ่นกองหลังแมนยูก็ทำฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษ บาสเลอร์เป็นผู้สังหารฟรีคิกปั่นไซโค้งเข้าไปที่โก ปีเตอร์ชไมเคิลแค่ เข้าไปแล้ว6 นาทีแรกเองครับผมนั่งลุ้นอยู่อ้าวตายแล้ว6 นาทีโดนแล้วเสือใต้นี่เป็นทีมที่แข็งแกร่งในเรื่องกองหลัง เวลาก็ครึ่งแรกก็เริ่มมาเรื่อยๆครับ แมนยูไม่สามารถบุกได้เลย เสียรอยคีนกับพอสโกในการติดใบเหลือง2ใบใบเหลือง2ใบก็ห้าม ในรอบชิง ส่วนเสือใต้ก็บุกอย่างเดียวครับ ชิปชนเสาบ้างชนคานติดเซฟปีเตอร์ชไมเคิล ผมก็ลุ้นอยู่โอ้โหประตู2มาเมื่อไหร่แล้วเราฟื้นยาก นะครับ หมดครึ่งแรกบาเยิร์นนำอยู่ 1-0 เทพีแห่งโชคก็ยังอยู่กับแมนยู พอครึ่งหลังลงมาเวลาก็เดินไปเรื่อย กองเชียร์ก็นั่งอึดอัดอยู่ นะครับในสนามก็ได้ยินเสียงของทีมบาเยิร์นนะครับ พอใกล้จะหมดเวลาประมาณนาทีที่ 80 อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็เปลี่ยน ตัวผู้เล่นสำรอง2คนลงมาก็เป็นเท็ดดี้เชอริงแฮมกับโซชา เกมดีขึ้นมาหน่อย ยิงได้บ้างโมงได้บ้างก็ แค่ได้หวาดเสียว ส่วน เสือใต้บาเยิร์นก็เปลี่ยนกองหลังลงมา3ตัวรวดเพราะว่าคิดว่าหนึ่งประตูเนี่ยเดินไปคว้าแชมป์แน่นอนชูถ้วย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอน แต่สิ่งไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นในช่วงทดเวลาเจ็บนาทีที่1เบ็คแฮมเดินไปเปิดไซด์โค้งมาครับปีเตอร์เชไมเคิลก็ขึ้นไปโหม่งพลาด บอลไปตกอยู่หน้า กองหลังสกัดออกมา บอลเจ้ากลางลอยมาหากิ๊กหัวตุ้มครับ แต่บอลไม่ตรงประตูแต่ดันไปตรงเท็ดดี้เฉินแฮม ตวัดขวาปุ๊บเลียดเสานี่โอ้โหคานแล้วมอง ผมนี่เฮ้ คือแฟดตอนนั้นครับตอนแรกเงียบกริบครับ พอลูกนี้เข้านี่ดังฮึ่มเลยครับทั้งในสนามทั้งนอกสนาม ซึ่งเป็นบรรยากาศที่คิดในใจว่าต่อเวลาก็ยังวะ ลุ้นต่อ พอมาเป่านกหวีดเขี่ยบอลปั๊บ แมนยูเหมือนได้ใจครับ บุกอย่างเดียว พอสโคตวัดบอลเพื่อที่จะส่งให้กับเท็ดดี้บอลไปโดนกองหลังออก ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นในนาทีที่3ทดเวลาเจ็บ เบ็คแฮมเดินช้าๆไปหยิบบอลมาวาง ครับ เป็นคนไทยก็คงกราบนะครับ บรรจงปั่นไซด์โค้งมาครับเท็ดดี้อยู่เสาแรกครับเท็ดดี้ใช่ไหม วิดเข้าไปเสาสองโซชาแย่ขาตอนนั้นมันไวมากครับเราก็ดู พอเห็นแย่ขาแล้วครับกองเชียร์เฮ้รอเลยครับเพราะว่า วิถีบอลมันเข้าเสียบตาข่าย มันเป็นประตูที่ทำให้แมนยูได้แชมป์ ทำให้พลิกนรกทดเจ็บ กลับมาชนะ บาเยิร์นมิวนิกได้และได้แชมป์ ปีนั้นเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของแมนยูมากครับถ้าใครเป็นกองเชียร์แมนยู ในรุ่น 20 ปีที่แล้ว ได้ทริปเปิลแชมป์ในปี 1999 คือเป็น 3 แชมป์นะครับแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะครับ แล้วก็สร้างความยิ่งใหญ่ตลอดมา ท่านสมาชิกเอแคพูดเก่งครับ ปีศาจแดงแมนยูสร้างปาฏิหาริย์ ทำให้ผม ทราบว่าการมีสปิริตและวิญญาณนักสู้นั้นเป็นเช่นไร เมื่อเราลงมือทำอะไรแล้วต้องมีความมุ่งมั่น ทุ่มเท ทั้งกายและใจ ทำจนถึงวินาทีสุดท้าย นั่นแหละครับ ความสำเร็จชัยชนะก็จะเดินมาหาเรา นี่แหละครับ ที่ได้คำว่าปาฏิหาริย์เหนือปาฏิหาริย์ครับ
และผู้ชนะเลิศนะคะ ท่านมาในเรื่องเหนือกว่าปาฏิหาริย์วันนี้ก็เลยเกิดปาฏิหาริย์ได้รางวัลชนะเลิศได้ 55 คะแนนขอเรียนเชิญคุณอัครเดชอยู่แท้กุล และขอเรียนเชิญ ประธานทั่วไปนะคะเอาผู้วิจารณ์ทั่วไป มามอบรางวัลให้ด้วยค่ะ